สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้อง F W Used Car ที่ช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะคะ W รถบ้านมือสองนะคะ วันนี้น้องแอฟมีรถ ECOCAR ประหยัดน้ำมันนะคะ ใครที่มีงบน้อยๆนะคะ น้องแอฟแนะนำเป็น 2 คันนี้เลยนะคะ Mazda 2 วันนี้นะคะ เดี๋ยวมารีวิวให้คุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันค่ะ มาดูคันแรกกันก่อนนะคะสำหรับ Mazda 2 ตัวนี้ 1.5 นะคะ ตัว Sport Spirit ปี 2012 คันนี้เป็นสีขาวนะคะ ไฟหน้าของเขาใหญ่โตมโหฬารมากนะคะสำหรับ Mazda 2 นะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยค่ะ คันนี้เล็กกระทัดรัดไซส์จิ๋วนะคะ ขับขี่คล่องตัวค่ะ อันนี้เราแต่งแม็กซิ่งมาให้ด้วยนะคะ เป็นแม็กดำนะคะ ตัดก้านแดงมาซิ่งเท่มากๆเลยนะคะเรามาดูภายในกันค่ะ ภายในของเขานะคะจะเป็นโทนสีดำเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ อันนี้เราซักเบาะฟอกเบาะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยค่ะจะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้เกียร์อัตโนมัติกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ภายใน W Used Car ของเรานะคะ ได้ทำการชงใหม่ทั้งหมดนะคะ ล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้ออย่างดีเลยไม่มีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์แน่นอนนะคะ ข้างหลังก็กว้างขวางนะคะ คนตัวใหญ่ๆนั่งได้สบายๆแน่นอนค่ะเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะคันนี้เป็น5ประตูนะคะ ด้านหลังของเขาก็สามารถเก็บสัมภาระได้กว้างขวางค่ะ และเขายังมียางอะไหล่มาด้วยนะคะนี่ เป็นไงคันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยเท่นะคะ ครบจบในคันเดียวราคาสุดประหยัดคันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาค่ะเรามาดูอีกคันนะคะ คันนี้เป็นสีฟ้านะคะ สีสวยสะดุดตาขับไปไหนมีแต่คนมองแน่นอนนะคะสำหรับ Mazda 2 นะคะ 1.5 Spirit ปี 2013 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าใสแจ๋วใหญ่โตเหมือนเดิมนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ แล้วก็เราก็แต่งล้อแม็กมาให้ด้วยนะคะ เป็นแม็กซิ่งสีดำแบบนี้ให้เลยค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ มือจับประตูเป็นสีตัวสีเดียวกับรถค่ะ เรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในของเขานะคะจะเป็นโทนสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ เบาะของเขาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีเบจนะคะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ คอนโซลหน้าจะเป็นสีดำกระจกปรับไฟฟ้าค่ะ เรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างค่ะ กว้างขวางนะคะ นั่งได้สะดวกสบายแน่นอนนะคะ เบาะทำความสะอาดซักฟอกเบาะใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะฆ่าเชื้อทำความสะอาดทุกจุดค่ะ คันนี้นะคะเป็นสไตล์เก๋ง4ประตูนะคะสำหรับ Mazda 2 คันนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เซ็นเซอร์ให้ 2 จุดค่ะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็คือกว้างขวางมากนะคะ ใส่จักรยานได้เลย ยางอะไหล่ก็มีพร้อมนะคะ อุปกรณ์แม่แรงครบค่ะ ครบคันเลยสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้นะคะก็สวยครบเหมือนกันนะคะ สีฟ้าแต่งแม็กนะคะ คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาทเหมือนกันนะคะ ราคาเจ้าตัวนะคะ 259,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูรีวิวของทั้ง 2 คันกันไปแล้วนะคะ ใครชอบสไตล์ไหนนะคะ สไตล์ 5 ประตูนะคะ ต้องเป็นสีขาวคันนี้เลย หรือว่าจะเป็นสไตล์เก๋ง4ประตูนะคะ ก็เป็นสีฟ้าคันนี้เลยนะคะ ชอบสไตล์ไหนนะคะ ก็เลือกได้เลยสำหรับรถ Mazda 2 นะคะ บอกเลยว่าผ่อนสบายกระเป๋านะคะ ราคาถูกและประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้เลยที่ W USED CAR สุราษฎร์ธานีของเรานะคะ มีหลากหลายช่องทางให้ติดต่อเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Line แอดนะคะ ช่อง TikTok ช่อง YouTube กดติดตามกด Subscribe ได้เลย หรือว่าโทรมาสายตรงได้เลย 0954188181 โทรมาได้ตลอดเลยนะคะ หรือว่าจะมาดูรถนะคะ มาทดลองขับก็มาได้เลยที่ W USED CAR สุราษฎร์ธานีของเรานะคะ อยู่ถนนเลี่ยงเมืองนะคะตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาไม่ถูกเปิดเพจ Facebook Google Map จิ้มลิงก์มาได้เลยนะคะ เปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ ยังไงก็แวะเวียนมาดูได้เลยนะคะ ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลเสียใจนะคะ เพราะเรามีบริการฝากเซ็นนะคะ ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลย และมีบริการส่งเทรลเลอร์ให้ฟรีด้วยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาเยอะๆนะคะ วันนี้น้องแอปต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ รอติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ว่าจะมารีวิวรถคันไหนวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ